กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุทุกคนเด้อมื้อนี้กะมาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้กะเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องกะ มื้อนี้กะทางน้องแหล่กะอยู่เฮือนทาง อยู่ทางเฮือนเพิ่นละตี้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้กะ <laughs> สิมาพากันมากินหมูกระทะที่ว่าอัน กินพากันกินมื้อนั่นแหละแบบกะยังย่างอยู่ทันได้เบิดพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้รู้สึกว่าแบบตอนเที่ยงทันได้กินข้าวรู้สึกว่าอยากเลยสิพากันมาเฮ็ดกิน มื้อนั้นแบบกินก็กินสามคนพี่น้องทางแม่เฒ่าเพิ่นก็กินน้อยเดียวพี่น้อง ยังบ่เบิดอยู่มื้อนี้ก็เลยมา กินคือเก่ามื้อนี้โดย
กินยำบ่ายๆสบายดี
สบายดีเพื่อนละติ
<laughs> ยังบ่สบายดี กำลังอันนั้นเนาะไผ่บ่แห้งมื้อนี้ กินยำฮ้อนบ่ได้ยำแรงแล้วเนาะ กดอยู่บ่เลย เอาถุงให้ตักไปให้เรา
อันนั้นดิ
เอาอันเอาพักลงกินนี่ลืมเอาพักลง เนี่ย ที่ใส่อันนี้ก่อน
แบบอันนำแจ่วก็ยังเหลือปักหลายๆหนึ่งพี่น้อง
ญาติญาติแต่บ่อิ่มมื้อนั้นเนาะ
เอาสองถุงเลยดิ
กินอันนี้ได้มันจะอิ่มไว ใส่อันนี้มันจะอิ่มไวดิ
แป๊บนึง มื้อนี้กินอีกหอบหนึ่งมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันเนาะ
มันนี้ก็ อย่าเป็นหวัดในหนึ่งบ่เพิ่นนะเสียงคอแหบแหบ
แม่น เสียงก็แยก เสียงแหบผมเสียงคอ
เสียงคอ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเนาะย่างอยู่ซื้อมาตั้งแต่มื้อก่อนพุ่นแหละ
น้ำแจ่วมันคือ
เพราะว่ากินสองคนละสามคนเนาะ ก็เลยนานเบิด
เอาติ
ถ้าหาอันนี้สุกเนาะ กินนี่คือมันว่ามันโหดอยู่ของว่านั่นเนาะ จับกัน สุกไว้ให้ได้นี่นะ ตักไปให้เนาะ
อันนี้อันนั้นน่ะ
วุ้นเด้
อืมเขี่ยไปเลย
วุ้นเส้นใช่ไหม
กินเลย
เหม็นบ่
อืม
เดี๋ยวไปเอาผักให้เราก่อน
อันเต้าหู้
เจ็บคอบ่
อันไหนหนึ่ง
เจ็บคอหน่อยหนึ่ง สุกแล้วบ่แล้วนี่ เอาน้ำมันก่อนเนาะ มึงดูบ่
ไปไปแล้ว
สีคืองามเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อนั้นสีบ่บ่ผ่านเลย
ชิมก่อน ชิมก่อนเสียงอย่างแหบๆชิมก่อน
เสียงก็แหบนำติ แซ่บๆเบิ่ง
แซ่บๆเลยพี่น้อง
เบิ่งมุมกล้องก่อน
เบิ่งเนตีหมาตัวนะ
เพิ่นก็อยากบ่
เบิ่งทางลุม
อยากกินคือกัน ยัง บ่แม่นยามแลงยามร้อน
อืม
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ
แซ่บคือเก่า
กินมื้อใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ
แม่น
แนวเก่าเลย
หมูแบบ แดงปิดปาดเลย
บ่ถ้าว่าใส่อันนั้นนะไหมหมอไว้เนาะ ใส่น้ำตาลเพิ่นเคยเฮ็ดบ่บ่บ่
ใส่ น้ำตาลได้ละ
น้ำตาลแบบเขาเอือบใส่หยังมันหั่นน่ะ
อืม
ฮ้อน
อืมฮะ ที่ดัดคอพอหมด
เป็นหวัดกินแนวฮ้อนแซมจังเซาไว้ เพิ่นบอกเอาบ่วน
อืมอืม
นี่เปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะ
อืม
เบื้องสวน <laughs> มื้อนั้นยังกินเบื้องนั้นเนาะ
อืม
เบื้องนั้นมันแดดกินบ่ได้แล้ว
ไหน
จางเนาะ
ไหนจ้า
วุ้นนี่แหละวุ้นมันวุ้นเส้นนะ
เป็นร่อน
มันบอก เออ ออกมาไกล แล้วมันมันอ่ะ มันห่อนเลย <laughs> เป่าให้มันบอก
อืม
มันห่อน
อืม งอน
มาอยากกินน้ำข้น ผมไปเอาน้ำก่อนมาเลยอยู่ไหน กินแบบ
อยากอยู่นะ
อยู่ในตู้เย็น
อยู่บรรยากาศเย็นๆแล้วกินน้ำเย็นๆมันจังเช้าวัด
บ่ ใจเย็น ส่วนหลายมันสิเป็นตอนเช้าเนาะค่อยว่า ยามยามเช้านะไอแฮง
อืม อืม
เพราะว่า อากาศหนาวเนาะ สีงามนะมีเนาะ
แม่น
ไฟมันมันบ่ไฟซอยบ่
เออ ฮ้อน
ลืมพริกจนจนไหมเลยจ้ะ
บวงก็ไปใส่
นี่เด็กคนนี้อยู่ใน ผักเวียกมือเดียวเอามากิน
แม่น
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้ไปเวียกเนาะ อีกประมาณจักมื้อว่าได้เห็นกันบัดนี้ มื้อวะหอวันอาทิตย์ เจ็ดและทิศหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ทิศหนึ่งมีเจ็ดมื้อ
หมูนี่ก็คักเนาะแบบเขาซอยแบบนั้นเลย
กรอบแห้ง
อืม
เบิ่งผักแห้ง
วางตกใส่ถุงนะ ทานไพ่
ไหมส่งพอแห้ง
บางกระปืนนะฮะ
หิวข้าว มันตัดอันนั้นอะนะ
อืม
ตัดอีหยังวะ กล้องไฟบัดมืดบัดแจ้งเนาะ
นี่ไหนจ่อมันนะลูก
บ่เย็นพอ
เป็นยัง
กินบ่ค่ะมันก่อนอยู่ในนี้ อันนี้ก็เหลือคือกัน <laughs> มันยัง <laughs> ยังถึงหนึ่งมื้อนั้นผู้วงบ่ได้กินน้ำเนาะเพิ่นเป็นเจ็บคอแห้งนะมื้อนั้นเนาะ
แม่
ยำตะแลงก็เลยบ่ได้กินยังอยู่ กุ้งยังบ่ได้กินมั่งกินก่อน
เออนี่สนแล้วมัน มันลั่น
อืม กินบ่
อืม มันเห็นเป็นยังมันอยากแปลก
<laughs> หิวเอ้อบ่ได้กินข้าวเช้า ให้น้องมากินด้วย นี่ก็แซ่บแปลกๆมันนี้เนาะ
ๆแม่
ต้องสิอยากแห้ง
อืมเอาไปเอามาเบิด
บอกครับ กินเห็ดเข็ม
อืม แต่แปลกๆคือเพิ่นว่าอีหลี
นัวบ่ ผักกา เขาซื้อซองหมัดเนี่ยเนาะ
อืม
อันผักกาดขาวกับผักบง เอามากับมาตัดแล้วก็ อันย่างอีกตัวนั้นก็กินมื้อไหนกันเนาะ เม็ดในตู้มันเลยอยากเหี่ยวๆหน่อยนึง กะผักเนาะเพิ่นสีดปุ๋ยแห้งเลย มันบ่แม่นผักธรรมชาติ ก็เลยย่างอยู่เอาเสียดายซื้อกะแพงได้เนาะหมัดหนึ่งกะ แรกก็สิพากันอันไปหา ถ่ายกินเป็นเท้าเนาะ
แม่
แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่อยู่เนาะไปอันนี้ก็ ไปบวชไปโบสถ์เนาะว่าไปบวช <laughs> ไปโบสถ์เพิ่นยังบ่มา เพิ่นว่าเพิ่นมาค่ำเติบ คือยาวเลย
อืม
ใส่วุ้นอันนี้ลงไปวุ้นเส้น
เห็นร้อน
เออวุ้นเส้น แต่ข่อยติดน้ำไผ่ว่าเส้น <laughs> ข่อยได้ยินว่าวุ้นเส้นแหละ ตู้เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วบ่มากินน้ำอะ กินค่ำหลายติ
ไม่พอแล้วก็ต้นของมอง
สองโมงละ
หลวงพ่อจึงหิวแปลก
โมงไวเฮ็ดให้อยากกินข้าว ทานนอนแหละ บ่ใส่บ่ ใส่ผักไปนำ
หนวดกุ้งคาคอแล้วมัน
เออพุ่งเข้าเข้า
พยายามกินให้มันลงอยู่ได้นี่
อ่ะเห็นบ่ให้เราคีบถ่านใกล้ๆนะ
เห็น
คีบถ่านใส่ด้วยไฟมอนนะ ใส่เบิดซองเด้อ
ต้องได้กินก่อน
ไฟมอนแล้วพี่น้องเนาะ โอเค ถ่านก้อนใหญ่ใครนี่ ซ่าแล้วบัดนี้สิติด
บ่กินดอกบ่จูบบ่จีบมันแหละ
มันติดมันติดมันคอแล้วเนาะกลางกุ้งนะ
กินดีๆเด้อเดี๋ยวติดคอคือข่อย
แผ่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดงามๆเนาะ
แม่
แล้วเพิ่นเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
เอ้า
แบบสีหั้นนะ เนาะ สีแดงแบบงามๆเลย งามคือคนกินเลย
กินบางงานเหมือนย่องตัวเองไปน้ำพี่น้อง
งามคือคนกินเลย ลดความคือ ตอนใหญ่แท้
พยายามให้หนวด กุ้งลง
หวานกุ้ง ยังเป๊ปซี่ มาว่าตีสื่อเป๊ปซี่ มันก็อยากกินน้ำอยู่
กินเป๊ปซี่
ให้เพิ่นกินอยู่กินไวกว่าเฮาอีกเลยเนาะ <laughs> เฮาเพิ่นกินซ่าติ
มื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีๆลมค่อยๆนิดหนึ่ง
น่า ทางพี่พี่น้อง
แล้วก็ห่มๆ
บรรยากาศเนาะ ธรรมชาติแต่ว่ามันอยากเงียบหน่อยหนึ่ง อืมเงียบ
หืม
<laughs> แต่หน่อยยังกินมันยังบ่สุกซ้ำ
อืม
บ่หายจากเถื่อไปไว้แล้วเนาะ
เย็นๆนะก็ตื่นทาน นะ
เอาก่อนปะ อยู่ตู้เย็นนะ ดก
แบบนี้
อืมเคยอยากกินขนมก้อน หน่อยยังไปกิน
เนี่ย
อือหือ ผลอะ น้ำก้อนเขาย่างอยู่บอก
ยังอยู่กับบ่ยอมใช้นะ
ย่างดู
อืมใช่
<laughs>
คือหัวใจมันจะ
เล่นเอาเลยเห็ดโต้ใกล้ๆกับกล้องสนุก
เช อะไรเนี่ย
เป๊ปซี่ออกไปเลยเป๊ปซี่แล้ว <laughs> อยากกินน้ำบ่
มีคนคอยมาคิดอืม อยากกินน้ำบ่เอ้า
โดยพี่น้อง <laughs> อ้าผมเปิดดีเพิ่นก็ได้
แซ่บๆเฮ้ย
แซ่บๆนัวๆแบบ
ในกุ้งคนนะกุ้ง
กินสิเบิดแล้ว <laughs> โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องเหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ เอาสบายดีเพื่อนละตี
สบายดีเด้อ
โดย โดยพี่น้องก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทางพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อพี่น้อง ถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> มาก็จะเห็นพี่จังเนาะ เฮ้ยเนาะมาในขี้ดื้อแหงเลยโดยพี่น้อง ขอลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี